มันมันตีตะปูเข้าไงคือคือคอนกรีตจริงๆต้องตีปูไม่เข้า ค่อยๆโดนนะครับเนี่ยเนี่ยค่อยๆโดนเลยนะครับเนี่ยค่อยๆโดนเนี่ยคือแล้วเขาไม่ไม่มีแสดงความรับผิดชอบเลยไม่มีแสดงสปิริตเลยที่ผมโกรธมากเลยวันแรกถามผมว่าเฮ้ยคุณจบอะไรมาวะคุณเรียนที่ไหนมาวะอะไรเงี้ยมันมันดูถูกกันเกินไป เฮ้ยบ้านเราทั้งชีวิตเราจะมีบ้านกับเขาหลังๆเราเราทำแล้วเราไปเจออย่างนี้เหรอ คือคือคุณคุณคุณไม่ยอมรับความผิดพลาดของคุณเลยอ่ะคุณคุณคุณบ้อยให้ผู้บริโภคอย่างเดียวเลยอ่ะผมมองแล้วว่าเฮ้ยแค่นี้เขาให้ได้แค่สามหมื่น
อ๋อ
ถ้ามันเป็นถนนผมไม่เถียงถ้ามันเป็นถนนนะ
สามหมื่นที่ให้มาเนี่ยเขาเขาเขาให้แล้วเขาพูดว่ายังไง
ก็จะเพื่ออ่าถนอมน้ำใจลูกค้าไว้เพื่อเป็นลูกค้ากันวันข้างหน้า
อ๋อ
ซึ่งผมเนี่ยเป็นพ่อค้าซึ่งเป็นลูกค้าอ่าลูกค้ารายปีกลูกค้ารายย่อยลูกค้าเร่ร่อนด้วยไม่ใช่ลูกค้าประจำของเขา
อืม
ผมผมเพิ่งซื้อเขาครั้งแรก
อืม
ไม่ได้ว่าโอ๊ยผมซื้อเขามานานแล้วนู่นนี่นั่นผมซื้อเขาเป็นพันๆหมื่นๆคิวเปล่าผมเพิ่งซื้อแค่ตรงเนี้ยอืม
อืม
แล้วก็เกิดปัญหาเลย
แล้วก็เกิดปัญหาเลยแล้วมาเกิดปัญหาทั้งล่างถ้ามันผมไปเกิดปัญหาอยู่ชั้นสามผมก็จะไม่ว่าอะไรหรอกก็จบเราไม่ทำแล้วเราหยุดแค่ชั้นสามอันนี้มันชั้นล่างเราไปต่อไม่ได้ คือแล้วเขาไม่ไม่มีแสดงความรับผิดชอบเลยไม่มีแสดงสปิริตเลยที่ผมโกรธมากเลยวันแรกถามผมว่าเฮ้ยคุณจบอะไรมาวะคุณเรียนที่ไหนมาวะอะไรเงี้ยมันมันดูถูกกันเกินไปมันดูถูกกันเกินไปผมผมผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
แต่ทั้งที่ของก็ไม่ได้สเปคใช่ไหม
ใช่ครับค่อยๆโดนนะครับเนี่ยค่อยๆโดนนะครับเนี่ยเนี่ยค่อยๆโดนเลยนะครับเนี่ยค่อยๆโดนเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยค่อยๆโดนเลยนะครับเนี่ยค่อยๆโดนนะเนี่ยเนี่ย
เหมือนทรายเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันไม่มีความเหนียวอะไรเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยแล้วจะไปอยู่ยังไงครับเนี่ยแล้วจะไปอยู่ยังไงครับเนี่ย โอ้ย โอ้ มันพังอย่างเดียวครับเนี่ยถ้าทำไปก็พังอย่างเดียวเราหยุดมาสิบห้าวันแล้วฮะแล้วตอนนี้เราเกิดความเสียหาย ด้วยค่าแรงคนงานด้วยหลายๆอย่างเลยครับที่เราเสียหายไปเนี่ยเหล็กเหล็กของเราเนี่ยมันเป็นสนิมหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าเรา มันกลายเป็นเสียหายไปเยอะไปเรื่อยเลยฮะลามไปเรื่อยถ้ามันถ้าจบเร็วมันก็จบง่ายถ้ามันจบไม่เร็วเนี่ยมันยิ่งจะบานไปเรื่อยแหละครับเราไม่อยากได้ตังค์แต่เราอยากได้รูปแบบเนี้ยของเราคืน ให้เขารับผิดชอบมากกว่านี้
อืม
ด้วยมนุษยธรรมเขาต้องสมควรรับผิดชอบมากกว่านี้ซึ่งของผมเสียหายเนี่ย มันมากมายเลยอ่ะแล้วมันไอ้เสียหายไอ้ไอ้ด้วยตัวเงินน่ะไม่เท่าไหร่แต่เสียหายในด้านจิตใจอ่ะในด้านจิตใจอ่ะมันคือแทนคุณไม่มีมนุษยธรรมด้านจิตใจเลยว่าเฮ้ยคุณไม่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 รับผิดชอบเลยเหรอ
ค่ะ
มันมันตีตะปูเข้าไงคือคือคอนกรีตจริงๆต้องตีปูไม่เข้าพอนานๆแล้วมันต้องเป็นตะปูคอนกรีต
กลายเป็นทรายไปเลย
อ่ามันไม่ใช่
โอ้โห
เนี่ย
หลุดอย่างนี้ง่ายเลยนะ
เนี่ยฮะ
นี่ไม่เคยเห็นนะคะปูนมาหลุดหลุดล่อนล่อนอย่างนี้
เนี่ย อ่าฮะคือคือคือมันไปเรื่อยเนี่ยแล้วแล้วมันจะรับโหลดได้ไงแล้วตึกเราสี่ชั้นไง โดนหินนะเนี่ยหัก นะ นะนะ มันจริงๆแล้วซึ่งมันไม่แต่โอเคเราเราเราทำแบบเนี้ยมันอาจจะดูว่ามันไม่ใช่ตามหลักวิชาการแต่คอนกรีตสองเท่าของค่าคอนกรีตแล้วซึ่งสองเท่าของค่าคอนกรีตเนี่ยเราไม่ happy เลยเพราะเราเนี่ยขึ้นไปหมดเลยนะเพราะคุณไม่ยอมรับแต่แรกพอคุณไม่ยอมรับแต่แรกเราเรียกมาตั้งแต่มันได้สิบแปดวันแล้วจริงๆคุณต้องมาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วคุณหาคำตอบให้เราให้ดีคุณมาถามแล้วว่าเฮ้ยมึงเรียนมาจากไหนจบจากไหนมาโอ้โหมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ